สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time ครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับใกล้จะสิ้นเดือนเข้าไปทุกที วันนี้แอดมินมีเกร็ดความรู้แล้วก็ข่าวเตือนภัยมาแจ้งท่านผู้ชมนะครับทั้งเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแล้วก็ การรับโอนเงินนะครับโดยเฉพาะการซื้อขายผ่านโลกออนไลน์นั้นจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการตรวจสอบยอดการโอนเงินของตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าหากไม่อยากตกเป็น เอ่อเหยื่อของมิจฉาชีพซึ่งตอนนี้กำลังระบาดหนักในโลกโซเชียลนะครับอ่ะไปไล่เรียงกันทีละเรื่อง อันดับแรกนะครับตามที่เราได้รายงานกันมาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเลื่อน หรือว่าการลงทะเบียนล่าช้าก็มีค่อนข้างสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเบื้องต้นเราก็แนะนำกันได้แต่เพียงว่าอันดับแรกนะครับรอทางด้านของกระทรวงการคลังแถลงข่าวไทม์ไลน์ขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนอย่างละเอียดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่ก็ยังตอบไม่ได้นะครับต้องรอทางภาครัฐตอนนี้ก็อยู่ช่วงเทศกาลเอ่อช่วงช่วง เอ่อการหยุดยาวนะครับ ก็จะกลับมาทำงานกันอีกทีหนึ่งก็วันที่หนึ่งสิงหาคมสำหรับหน่วยงานราชการ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับระยะเวลาการลงทะเบียนนะครับก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนหรือถึงเดือนครึ่งนะครับบวกกับการคัดกรองแล้วเนี่ยอาจจะกินเวลาถึง เอ่อสองเดือนสามเดือนด้วยซ้ำก็ไม่แน่ใจว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการปี หกห้า หรือการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการใหม่ซึ่งจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเนี่ย น่าจะไปใช้กันได้ในช่วงปี หกหก เลย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกครับรอให้กระทรวงการคลังแถลงข่าวอย่างชัดเจนก่อนและที่สำคัญนะครับ แหล่งข่าวและก็แหล่งข้อมูลที่ท่านผู้ชมสามารถติดตามสอบถามและเชื่อถือได้นะครับ ก็คือ คลังจังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็ดีกรมบัญชีกลางก็ดีนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังเหมือนกันเนี่ย มีการให้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าจะมอบหมายให้ทางคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ นะครับเผย เร่งประชาสัมพันธ์นะครับข้อมูลข่าวสารขั้นตอนการลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน ทีนี้ก็แน่นอนแล้วครับคลังจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยก็คงจะมีความ สะดวกหรือว่ามีศักยภาพในการประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนนี่แตกต่างกันไปหลักใหญ่ใจความก็แนะนำท่านผู้ชมได้แต่เพียงว่าเบื้องต้น นะครับเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับของคลังจังหวัดนั้นๆที่เราอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่เราไปอยู่ทำงานหรือเป็นจังหวัดภูมิลำเนาของเราก็ตาม นะครับก็สามารถเข้าไปดูหรือเว็บไซต์ถ้ามีนะครับหรือถ้าไม่มีก็ต้องใช้วิธีการค้นหา Search ใน Google นะครับเพื่อเอาเบอร์โทรของคลังจังหวัด โทรศัพท์หรือท่านแวะเวียนเข้าไปทำธุระปะปังในเมืองในเมืองนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงกับคลังจังหวัดจะเข้าไปสอบถาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกนะครับรอให้กระทรวงการคลังแถลงข่าว กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาแต่อาจจะเป็นปลายเดือนหรือปลายต้นกันยานู่นนะครับ ทีนี้แอดมินมาตอบคำถามท่านผู้ชมอยู่สองประเด็นนะครับมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาว่า ใบทะเบียนสมรสหายนะครับแล้วจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการอย่างไรนะครับเมื่อ ขั้นตอนหรือว่าเงื่อนไขในการลงทะเบียนนั้นจะดูในเรื่องของคำว่าครอบครัวด้วยซึ่งพอมันดูตรงนี้ปุ๊บ ก็ต้องมาดูเรื่องของใบทะเบียนสมรสนะครับแล้วทีนี้บางท่านบอกว่าจดทะเบียนกันมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้วใบทะเบียนสมรสหายจะทำอย่างไร นะครับแอดมินก็ได้ สอบถามไปยัง เพื่อนสหธรรมิกนะครับหรือว่าเป็น เป็น รุ่นเดียวกันนะครับที่เคยสมัครสอบปลัดอำเภอนะครับแต่ว่าท่านเก่งกว่าผม <laughs> ท่านสอบบรรจุได้ท่านเก่งกว่าผมนะครับแต่ผมได้สอบไม่ได้สอบตกนะครับ ก็เลยสอบถามท่านนะครับว่า ในกรณีที่ใบทะเบียนสมรสหายเนี่ยจะมีคำแนะนำอย่างไรในฐานะที่ท่านเป็นปลัดอำเภอและดูแลเรื่องนี้โดยตรง นะครับก็ได้รับคำตอบจากท่านปลัดสินชัยมานะครับท่านกรุณาให้คำแนะนำมาเบื้องต้นนะครับท่านบอกว่าต้องไปแจ้งความก่อน นะครับไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าใบทะเบียนสมรสหาย แล้วก็นำใบแจ้งความนั้นนะครับ ไปติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอนะครับในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอนะครับทุกแห่งทั่วประเทศสามารถไปได้หมดเลยเพื่อขอรับใบแทนทะเบียนสมรส ฟังดีๆนะครับ ไปแจ้งความ นำใบแจ้งความนั้นไปติดต่อที่สำนักทะเบียนที่ว่าการอำเภอนะครับเพื่อขอรับใบแทนทะเบียนสมรส คือสมัยก่อนเนี่ยการลิงก์ข้อมูลฐานข้อมูลเรื่องระบบคอมพิวเตอร์เรื่องระบบดิจิตอลเนี่ยยังไม่ได้ กว้างขวางและพัฒนาเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยเราจะต้องเดินทางกลับไปภูมิลำเนาหรือกลับไปยังที่ว่าการอำเภอที่เราจดทะเบียนครั้งแรก นะครับที่เราจดทะเบียนสมรสครั้งแรก ซึ่งมันอาจจะยุ่งยากแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้า ฐานข้อมูลของเรานะครับทางอำเภอที่เราเคยไปจดทะเบียนเนี่ยเขาเอาใส่ไปในฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์ นะครับในระบบลิงก์ฐานข้อมูลแบบดิจิตอลแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปติดต่อที่ว่าการอำเภอได้ทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับ อ่ะก็แนะนำเท่านี้นะครับอันดับแรกใครทะเบียนสมรสหาย ไปแจ้งความนำใบบันทึกประจำวันนะครับใบแจ้งความนั้นไปติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอเพื่อขอรับใบแทนทะเบียนสมรสนะครับเพราะว่าท่านจะต้องนำใบทะเบียนสมรสไปลงทะเบียน ในวันลงทะเบียนด้วยสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกห้านะครับอันนี้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับขอบคุณข้อมูลท่านจากท่านปลัดสินชัยนะครับที่กรุณาได้ให้ความรู้ เรื่อง ใบทะเบียนสมรสหายนะครับก็เอามารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ต่อไปครับหัวข้อเกี่ยวข้องกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้ถ้าบัตรประจำตัวประชาชนของเรา หมดอายุนะครับแอดมินขออนุญาตเน้นในเรื่องของบัตรประชาชนที่จะหมดอายุนะครับ สืบเนื่องมาจากท่านผู้ชมบางท่านนะครับบอกว่าไปติดต่อที่อำเภอแล้วอำเภอบอกว่าให้กลับมาก่อนไม่ทำให้โดยอ้างว่ารอให้บัตรประชาชนหมดอายุเสียก่อน นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับข้อกำหนดในการทำบัตรประชาชนใหม่นั้นนะครับในกรณีที่บัตรหมดอายุฟังดีๆนะครับในกรณีที่บัตรประชาชนหมดอายุ ท่านผู้ชมมีช้อยส์อยู่สองตัวเลือกด้วยกันก็คือหนึ่ง สามารถทำล่วงหน้าได้หกสิบวันก่อนที่บัตรประชาชนจะหมดอายุ โอเคไหมครับสมมติว่าท่านผู้ชมวันนี้วันที่สามสิบ ท่านผู้ชมสามารถนับไปล่วงหน้าเลยหกสิบวันสมมติท่านผู้ชมเดือนหน้าเดือนสิงหาใช่ไหมสามสิบสิงหาสามสิบกันยาอะ สมมติบัตรประชาชนท่านผู้ชมเนี่ยจะหมดอายุวันที่สามสิบกันยา วันนี้ท่านผู้ชมสามารถไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้เลย นะครับคือนับไปล่วงหน้าหกสิบวันสามารถทำก่อนได้ ซึ่งไอ้ข้อกำหนดนี้มันก็คล้ายๆกับพวกใบขับขี่ใบอนุญาตขับรถก็เหมือนกันเพราะถ้าไปรอให้ใบ บัตรมันหมดอายุจริงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะ เยอะกันและอาจจะยุ่งยากวุ่นวายบางคนอาจจะมีธุระปะปังไม่สะดวกก็มีการยืดหยุ่น อ่านี่คือตัวเลือกแรกนะครับทำก่อนที่จะหมดอายุได้หกสิบวัน หรือกรณีที่สอง หากว่าบัตรมันหมดอายุแล้วสมมุติบัตรประชาชนท่านผู้ชมหมดอายุวันนี้เนี่ยเนี่ยสามสิบ กรกฎาคมหกห้าเนี่ยบัตรมันหมดอายุวันนี้พอดี ท่านผู้ชมสามารถไปขอรับทำบัตรประชาชนใหม่ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้ไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาทำได้เลย นะครับทุกแห่งทั่วประเทศ ไม่เกินหกสิบวัน นะครับไม่เกินหกสิบวันหลังจาก บัตรประชาชนหมดอายุ ก็เท่ากับว่าถ้าบัตรประชาชนในกรณีที่เราจะไปทำใหม่ในกรณีบัตรประชาชนจะหมดอายุแล้วเราอยากจะทำใหม่เราสามารถทำก่อนล่วงหน้าได้หกสิบวันและทำภายหลังจากที่บัตรหมดอายุได้ไม่เกินหกสิบวันก็รวมแล้วอยู่ในกรอบระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยเราสามารถทำบัตรใหม่ได้โดยที่เราไม่เสียค่าปรับ นะครับอันนี้จะแยกต่างหากจากพวกบัตรหายบัตรชำรุด แล้วก็บัตรมีเอ่อเขาเรียกอะไรข้อมูลสาระสำคัญในบัตรมันเจือจางหายไปไม่ชัดเจนในพวกเนี้ยก็อาจจะมีค่าทำนงธรรมเนียมมีค่าปรับบ้างเท่านั้นเอง นะครับอันนี้มาแจ้งให้ทราบเพราะท่านผู้ชมจะต้อง ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด นะครับที่มีชิปทองทองอยู่ด้านหน้าเพื่อการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะแน่นอนนะครับการลงทะเบียนมาตรการภาครัฐทุกอย่างทุกวันนี้จะต้องใช้ทั้งเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักและเลขรหัสหลังบัตรซึ่งของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับถ้าท่านเป็นบัตรเก่ามันจะไม่มีเลขรหัสหลังบัตรท่านก็ต้องไปทำใหม่อยู่ดีนะอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเอกสารที่จะต้องเตรียมในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะลงทะเบียนที่ ผ่านเว็บไซต์สำหรับคนโสดหรือไปลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนกรุงไทยออมสินธกสที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตสำนักงานเมืองพัทยาแล้วก็คลังจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมเอาไว้แน่ๆเลยนะครับของตนเองก่อนเอาของตนเองก่อนหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ของจริงฉบับจริงติดไปด้วย สอง ทะเบียนบ้านในกรณีที่เราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเป็นผู้อาศัยนะครับหรือในกรณีที่เราอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาไปประกอบอาชีพยังต่างถิ่นต่างที่อันนี้ คลังจังหวัดก็น่าจะอนุโลมให้นะครับโดยการ ถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งแอดมินก็แนะนำเพิ่มเติมว่าให้ท่านผู้ชมถ่ายหน้าเจ้าบ้านไปด้วยนะครับถ่ายหน้าเจ้าบ้านแล้วก็ถ่ายหน้าที่มีชื่อเราที่เป็นผู้อาศัยไปด้วย นะครับในในกรณีของทะเบียนบ้านนะครับนี่คือส่วนตัวจะต้องไปถ้าเป็นคู่สมรสจดทะเบียนสมรสก็ต้องนำใบทะเบียนสมรสไปด้วย นะครับและก็จะต้องมีสำเนาบัตร ประชาชนของคู่สมรสถ้าผู้ชายสามีไปลงทะเบียนก็ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนที่มีการลงนามรับรองเซ็นสำเนาถูกต้องโดยภรรยาติดไปด้วย ถ้าคุณภรรยาไปลงทะเบียนก็จะต้องนำสำเนาบัตรประชาชนที่มีการเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องโดยสามีติดไปด้วยซึ่งจะต้องมีทั้งสองฝ่าย เหตุผลคือเจ้าที่เขาจะขอดูและก็ตามที่คลังจังหวัดได้แจ้งข้อมูลออกมาก็คือจะมีการคัดกรองในเรื่องของสถานภาพความเป็นครอบครัวก่อน ถ้าผ่านสถานภาพความเป็นครอบครัวปุ๊บท่านก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองอีกเจ็ดคุณสมบัติที่เหลือทั้งเรื่องของเกณฑ์รายได้ เกณฑ์ เงินฝากอะไรต่างๆนานาไปแต่ถ้าท่านไม่ผ่านคุณสมบัติเรื่องของครอบครัว ระยะเวลาการลงทะเบียนเดือนเดือนครึ่งหรือสองเดือนเนี่ยเขาก็จะให้เปิดให้เราเนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้ หรือสามารถที่จะลงทะเบียนใหม่ได้ นะครับยื่นเอกสารเพิ่มเติมได้แบบนี้เป็นต้นเพราะว่าระยะเวลาการลงทะเบียนมันนาน เรามีเวลาที่จะแก้ไขข้อมูลให้มันตรงในกรณีที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือการคัดกรองข้อมูลของเอ่อทางภาครัฐอาจจะไม่ ไม่ถูกต้อง อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีการดึงข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเพื่อดูเรื่องของใบทะเบียนสมรสใบทะเบียนบ้านใบอะไรเนี่ยแต่คำว่าทะเบียนบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ดูจำนวนสมาชิกในทะเบียนบ้านนะครับอันนี้ท่านผู้ชมสบายใจได้เขาแค่ต้องการ เอาไปดูเฉยๆว่าท่านอยู่บ้าน อยู่บ้านอะไรยังไงมีตัวตนจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องของจำนวนสมาชิกเรื่องหารรายได้รายได้เรื่องหารรายได้เรื่องหาร บัญชีเงินฝากเนี่ยนะครับก็จะดูแค่คำว่าพ่อแม่ลูกอย่างที่บอกแล้วก็ลูกเนี่ยจะดูแค่ลูกที่อายุต่ำกว่าสิบแปดถ้าลูกอายุเกินสิบแปดปีอันนั้นไม่นับแล้วนะครับลูกคนนั้นก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งลูกถ้าเขายังไม่ได้แต่งงานใหม่เขายังไม่มีคู่สมรสเขาก็เป็นคนโสดก็ลงทะเบียนในส่วนของลูกที่อายุเกินสิบแปดปีไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะหลักๆคือพวกนี้นะมีใบยงใบยาแล้วก็ติดไปด้วยนะครับถือว่าเป็นเอกสารอะไรที่เป็นเอกสารส่วนตัวของเราใบคำสั่งศาลในเรื่องของการคุ้มครองดูแลพิทักษ์เด็กอะไรพวกนี้มีแล้วติดตัวไปเหอะ ผมเชื่อว่าถ้ามีไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ชัดเจนมากเท่าไหร่สถานะการตรวจสอบความเป็นครอบครัวก็น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะบางท่านก็ยังกังวลอยู่ว่าเอ้ยแยกกันอยู่จดทะเบียนสมรสจริงไม่ได้จดทะเบียนหย่าแต่แยกกันอยู่ในกรณีแบบนี้ล่าสุดข้อมูลจากคลังจังหวัดก็ยังบอกว่า ยังถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันยังต้องหารรายได้ยังต้องหารในเรื่องของเอ่อบัญชีเงินฝากอยู่นะครับยังดูเรื่องของที่ดงที่ดินอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้จดทะเบียนหย่ายังไงเสียท่านก็ต้องใช้เอกสารตามที่แอดมินแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเตรียมให้พร้อมนะเตรียมให้พร้อม อ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับเป็นข่าว เตือนภัยนะครับตอนนี้ในโลกโซเชียลใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือซื้อของออนไลน์ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันมีแอปพลิเคชันหรือมีโปรแกรมสำหรับทำสลิปเงินปลอมครับพี่น้อง โอ้โหทุกวันนี้เอาทุกอย่างจริงๆนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะมิจฉาชีพก็เพียบ และที่สำคัญนะครับการโอนเงินเนี่ย คำแนะนำจากผมง่ายๆก็คือท่านผู้ชมถ้ามีปลายทางสั่งซื้อของเราแล้วบอกว่าโอนเงินแล้วค่ะส่งสลิปให้เราแล้ว ท่านผู้ชมต้องไปเช็คยอดเงินในบัญชีของตนเองก่อนนะต้องไปเช็คว่ามันมียอดเงินเข้าตรงกันไหมหรือมันมีข้อความ แจ้งเตือนจากธนาคารเด้งเข้ามาไหมว่าโอเคยอดเงินนี้มันตรงกับค่าสินค้าที่เราสั่งซื้อ เพราะอย่างที่บอกครับตอนนี้มันมีการโพสต์ โพสต์เหมือนโพสต์โฆษณาเลยว่ารับทำสลิปเงินปลอม ซึ่งมันสามารถปลอมได้ทั้งชื่อ ปลอมได้ทั้งนามสกุล ปลอมได้ทั้งยอดเงิน ปลอมได้ทั้งธนาคาร เรียกว่าคุณโอนผ่านบัญชีธนาไหนธนาคารไหนสามารถทำสลิปเงินสลิปการโอนเงินปลอมได้ทุกธนาคาร เพราะฉะนั้นอย่าแค่แบบโอนแล้วค่ะแล้วส่งสลิปมา มันอาจจะเป็นสลิปปลอม ท่านอย่าดูแค่นั้น ท่านต้อง ใช่เลยครับ เช็คยอดเงินในบัญชีของเราด้วย ว่ามันมีเงินเข้ามาจริงๆนะ ยอดตรงกับที่คุยกันนะครับ ผู้ซื้อกับผู้ขายยอดเงินตรงกัน อันนี้โอนเช็คแล้วเงินเข้าแน่นอนโอเค สามารถส่งของได้ สามารถรับของได้แบบนี้เป็นต้น นะครับ หรือบางกรณีบางท่านบางร้าน ที่รับการสแกนหรือว่าการโอนเงินโดยที่ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสด อันนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องขอดูสลิป อย่าอย่าเอาง่าย อย่าไว้ใจใครนะครับ บางทีเห็นหน้าตาดีๆหน่อยก็โอเค <laughs> ขับรถหรูๆมาหน่อยโอเค ดีไม่เป็นไรโอนแล้วค่ะให้ดู นะครับ อย่างผมผมนี่เวลาผมไปส่งของหรือว่าเวลาไปจ่ายของเนี่ยต้องหันหน้าจอให้ดูเลยว่านี่โอนแล้วนะโอนแล้วนะบนหน้าจอ แล้วก็จะถามด้วยว่าเขาจะถ่ายรูปไว้ไหมเขาจะเก็บสลิปหรือเปล่า ถ้าเขาเอาเราก็ยินดีที่ให้เขาถ่าย อย่างล่าสุดไปซื้อ แพมเพิร์สให้กับคุณแม่ที่ร้านขายยาเนี่ยนะครับ ที่ร้านยาเขาก็จะบอกขออนุญาตถ่ายสลิปโอนเงินเราก็ยินดี คือมันก็ต้องบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึกยักบอกโอ้ก็โอนแล้วฉันโอนแล้วแล้วไม่ยอมให้ถ่ายสลิปเนี่ยอันนี้อันนี้เข้าข่ายมีพิรุธ นะครับ ถึงขั้นถึงขั้นประกาศขายกันเลยนะครับ ว่ามันมีเว็บไซต์มันมีโปรแกรมที่จะ ทำ สลิปโอนเงินปลอมนะครับ จึงเอามาแจ้งข่าวเตือนภัยนะครับ ในโลกโซเชียลทุกวันนี้มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็จะนำมาแจ้งเตือนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เอาละครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะพอดีแอดมินว่าจะจัดรายการสด แต่พอดีว่ามีแขกนะครับมาเยี่ยมที่บ้านมาให้กำลังใจคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยก็เลยขออนุญาต ยังไม่ได้จัดรายการสดวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time นะครับส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ก็ยังสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่ส้มจิ๋วกายาไวท์โซฟนะครับก้อนละยี่สิบเก้าบาท รวมถึงตรีชดาบอดี้เซรั่มที่จะช่วยเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นเต่าข้อเท้าแตกส้นเท้าแตก นะครับหัวเข่าดำต้นหัวเข่าดำข้อศอกดำพวกนี้นะครับใช้ได้หมดเลยท่านใดที่มีเหงื่อเยอะๆเนาะ บอดี้เซรั่มช่วยท่านได้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับซองละห้าสิบเก้าบาทยกกล่องสามยกกล่องเนี่ยมีสิบซองนะครับราคาเต็มห้าร้อยเก้าสิบก็เหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับสนใจก็แอดไลน์หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดพบกันใหม่โอกาสหน้าครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าสวัสดีครับ